คำไหว้พระเจ้าสิบชาติ ตอนคำไหว้พระเนมิราชว่าดังนี้ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเนมิราชโพธิสัตโต พินโยด้วย อธิษฐานบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่ง ข้ามด้วยสำเภาแก้ว ข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่อง ข้ามพ้นถึงฝั่ง ข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขัง ข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน